ยังไม่แล้วเสร็จ ก็จะรดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ สองคนนะคะทำช่วยกันจะได้เร็วเนาะ ก็จะมาตรงนี้นะคะ รดไปเรื่อยๆค่ะ
ดูนี่ต้นมะเขือนี่โอ้ยกินก็ไม่หวานไม่ไหว
<laughs>
นี่ ต้นมะเขือคืน กินกับส้มปลา
น้ำก็แรงเนาะรดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันแรง
จ้ะ แป๊บเดียวก็เสร็จนี่ต้นฝ้ายก็โตแล้วแป๊บเดียว
รดไปมันก็จะได้สวยงามเพราะว่าต้นไม้ถ้าโดนน้ำนะคะฉีดน้ำรดน้ำใส่ทุกวันมันก็สวยเนาะ ต้นไม้ก็ชุ่มชื้นนะคะ
แป๊บแน่แม่ถิน แป๊บนะ
แป๊บแล้ว
นี่ดิแปะเจ้าถ่ายคอยบ่คิด
ใช่
ถ่ายรดน้ำต้นไม้นี่แหละไม่มีอะไรถ่าย
<laughs>
เราก็ถ่ายนี่แหละ
ไปเราก็รดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวาลีวาลีนะคะมาค่ะมาค่ะมารดน้ำต้นไม้กันเราก็จะไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแล้วเสร็จเนาะ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
นี่ค่ะ ขอบคุณที่ให้หัวใจพลังบวกมาค่ะแอดปุยนุ่นสนทิชานะคะสวัสดีจ้าแม่ทินและพี่น้องทุกท่านค่ะ พี่วันลบสวัสดีจ้ามารดน้ำต้นไม้ด้วยกันสองคนนะคะวันนี้เพราะว่าทำสองคนมันก็จะเสร็จเร็วนะคะแม่ถินก็จะดึงสายยางนะคะป้านี่ก็จะเป็นคนรดน้ำนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะมาค่ะมาค่ะมาช่วยกัน รดน้ำต้นไม้กันเนาะ เดี๋ยวก็จะเร็วเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามา มาค่ะมาค่ะ ตามไปเรื่อยๆก็จะลดให้เสร็จเลยเนาะ ค่ะมามามาค่ะช่วยกันช่วยกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะแอดปุยนุ่นชนทิชานะคะ
เดี๋ยวจะถอนต้นดาวเรืองอ่ะแม่ดาไปปลูกหน้าบ้านอยู่
ค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ ยังไม่ถึงหน้าบ้านลุงเนาะยัง ก็จะลดไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ3ท่านนะคะตอนนี้ มารดน้ำต้นไม้ด้วยกัน ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเราก็จะลดไปเรื่อยๆค่ะตรงถึงหน้าบ้านลุงนั่นแหละ ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะรถที่ค่ะ ลานองค์ปู่ไปเรื่อยๆนะคะจน ไปถึงหน้าบ้านลุงนั่นแหละค่ะจนกว่าจะแล้วเสร็จ ทำสองคนนะคะทำสองคนมันก็เร็ว มามามาค่ะ
เราก็ไม่มีอะไรถ่ายเราก็มาถ่ายรดน้ำต้นไม้เนาะ
ค่ะ
เราก็ถ่ายรดน้ำต้นไม้ก็ไม่ได้เป็นไรก็รดน้ำต้นไม้เราดูแล
ดูแลช่วยกันเนาะ
ต้นไม้ เราดูแลต้นไม้
ดูแลรดน้ำต้นไม้ให้มัน
ดูแลต้นไม้ให้มันชุ่มฉ่ำให้มันสดชื่นนะ
ชุ่มฉ่ำนะคะ เราก็ค่ะมาลด
เราก็ไม่ได้ทำอะไร ผิดแปลกอะไรเนาะ
เราก็ลดกันตอนทุกเช้าเนาะ
รดน้ำต้นไม้ ตอนเช้าดูแลต้นไม้ดูแลดอกไม้นะคะ
ทุกเช้าเราก็จะมา ค่ะ ช่วยกันนะคะ เราก็มาช่วยกันดูแล
เราก็ช่วยกันดูแล
เราอยู่ที่นี่นะเราก็
เพื่อความสวยงามเพราะเราอยู่ตรงนี้
มาช่วยกันนะคะ
FC
ดูแลให้มันสวยงามนะคะใครที่
ที่ผ่านไปผ่านมามันก็จะได้ดูว่า
เดินทางไปมามันก็สวยเหมือนกันนะคะ
มันสวยดีอะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีใครดูแลเนาะมันก็เหือ
มันก็เฉานะ
ดแห้งค่ะ มันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จะช่วยกันนะคะ ดูแล ถ้าว่าเราอยู่ที่นี่นะคะ
เราอยู่ที่นี่เราก็ต้อง
ช่วยกันได้ก็ช่วยไปเนาะคนละไม้คนละมือค่ะ เราอยู่ที่นี่เราก็ทำคนที่เข้าไปก็ค่ะให้เข้าไปกันเนาะเราก็อยู่ที่นี่ก็ทำ
คนที่เขาไปทำงานที่อื่นก็ไป เราก็แบ่งกันอยู่แล้วก็ทำ
ถ้าเราไม่แบ่งหน้าที่กันทำเนาะก็คงจะไม่มีใครดูแล เพราะว่าไปหมดมันก็ อยู่ที่นี่ก็เมื่อคืนก็ยังมีนะคะ 4 ทุ่มกว่าตกใจหมดเลย
แล้วใครอ่ะมาเมื่อคืนเนี้ย
โอ้ FC มาบอกว่ามาจากเขาวงนะคะ แต่เขาเข้ามาไหว้แล้วแม่ถิ่นก็ไปดูรถมาจากปราจีนบุรี แต่เขาก็บอกว่ามาจากเขาวงใกล้ๆนี่แหละ
ได้ยินเสียงอยู่เอ๊ะเหมือนเสียงคนมาแต่ว่า
แล้วก็มี
เข้าบ้านแล้วเนี่ย
นายแล้วก็ช่างพงออกมานะคะ ถ้าเราอยู่สองคนกับป้าคำใสโอ้ก็คงจะ <laughs> กลัวอยู่
ก็บ้าแล้ว
ค่ะ แต่เขาก็ผู้ชายก็ยังมีมานะมา อยู่ด้วยกัน
จันหอมก็จอดรถอยู่ตรงนั้นเลย
นอนอยู่ตรงนั้นแหละจันหอมน่ะ แต่ไม่ออกมานะ ไม่ออกมาเลยเมื่อคืน
แล้วทำไมเขาต้องอยู่นอนตรงนั้นน่ะ
นอนตรงนั้นแหละไม่รู้เขากลัวเขาคงจะกลัวเนาะเขาคงมานอน
ไม่อยู่กระท่อมนะเขากลัว
ก็คงจะกลัวเพราะว่ามาจอดอยู่ตรงนั้นเลยเด้อไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่พูดถึงว่าเขานอนกระท่อมก็ได้เขาไม่ต้องนอนในรถก็ได้
นั่นแหละ เพราะว่าเห็นเขามาจอดแล้วก็ไม่ได้ไปเลย อยู่ที่นั่นเลยจนสว่าง <laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะเข้ามาแล้วมาแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อยังไม่แล้วเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณเช่นกัน